นี่คือ Fiat ที่กลับมาจากปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะครับ แต่ว่าหัวใจเนี่ยเป็น New Holland แล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี่ตรงพื้นเห็นไหม นี่ นะครับ เป็นรถโชว์พิเศษที่ทาง ซี เอ็น เอส นะครับจัดทำเพื่อที่จะฉลองตำนานของรถแทรกเตอร์ Fiat ในรุ่นของ เจ็ดศูนย์สอง คันที่ผมโชว์ไว้ตั้งแต่ตอนนู้นนะครับนี่คันนี้คือ Fiat นะครับ ดีไซน์ย้อนยุคนะครับ กระจังหน้าแบบ Fiat ตัวใหญ่ๆเลย ตามแบบฉบับของ Fiat นะครับ ก็ Fiat แบบโลโก้ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ตัวกระทะล้อเนี่ยที่เป็นสีส้มสีแดงนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่เขียวๆนะฮะโอ้โหแต่สุดยอดที่นี้คือเรื่องของเทคโนโลยีใหม่นะครับ ความแรงที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า เครื่องมาตรฐานยูโร แบบเกียร์แบบ Dual Command ยี่สิบสี่ เกียร์เดินหน้า ยี่สิบสี่ เกียร์ถอยนะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ดูด้านในว้าเฟี้ยวฟ้าวไหมเอ้จอด้านในก็มีโชว์ให้ดูเห็นไหม โชว์ให้ดูจอด้านใน <laughs> โอ้โห นี่กล่องเนี่ยเท่ตาย นี่กล่องเครื่องมือเป็นหนังอ่ะ แล้วก็มีธงชาติของอิตาลีอยู่ด้วยนะครับ เอาง่ายๆคันนี้นั่นก็คือตัว New Holland ในรุ่นของ ที ห้าจุดหนึ่งสองศูนย์ นะครับ แล้วก็มาครอบด้วยบอดี้ตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าพูดให้มันแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะก็คือรถคันนี้ก็คือใน Fiat ในรุ่นของ เจ็ดสองศูนย์ นั่นเอง ก็รถคันนี้มันไม่ได้เกิดมาเพื่อขายนะครับ แต่มันเกิดมาเพื่อให้ผมได้มาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับ ในเรื่องเล่าร้อยปีของ Fiat Trattori นะครับเจ้าง่ายๆ Fiat นี่ก็คือบุคคลที่ไปเทคโอเวอร์รถแทรกเตอร์ New Holland นั่นเอง ก็ที่ผมทำคลิปไว้เมื่อก่อนนะฮะ เมื่อก่อนจะเป็น Ford เฉยๆ แล้วก็เป็น Ford New Holland แล้วก็จบด้วยที่คำว่า New Holland อย่างเดียวนะครับ พบกับสาระดีๆได้นะครับ ในช่องของ Tractor BOYz ได้นะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ